เวลาเรามล่มกคูคานอดอาหารดีมากสติสตังไม่มีต้องอดอาหารสติปรากฏขึ้นมาเราไม่จะบอกว่าเป็นคําสั่งไม่จะบอกว่าเป็นคําสอนบอกว่าเป็นคําบอกเล่าเรื่องราวธรรมดาเราว่าการภาวนาต้องสังเกตสิ่งเกี่ยวข้องเฉพาะอย่างยิ่งการโกการฉันเปนาา็นส่างัญและการน,นอนสําหรับเราเองเราทั้งอาหารอดอาหารนี่ถูกความเพียรของเรานี่ถูก,ถ,กถูกอย่างจังๆไม่สงสัย อาหารมีสําคัญมากเพอไปหล่อเีลยงร่างกายร่างกายมีกําลังแล้วก็ทับจิตใจสติบัญญาก้าไม่ออกบางเสียงกูวาจา์ให้ดีที่ท่านเน่ยังไงยังไงห้อยจับจับเอาไว้จับเอาไว้แล้วปฏิบัติตามนั้นตามนั้นเราจะมีความพาสูงรุเย็นไปโดยลําดับนะการกินเนี่ยสำคัญมากอ่ะอ การกิน,นอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายร่างกายกับใจมันปิดพันกันอยู่มันก็ขบขวนกันง่ามยสมมติว่าเราเราฉันอิ่มมากนี่ทำทำนอนตมนะความอิ่มมากความสุขในการอิ่มมากนี่ทัาความสุขในทำตากความเสียอก้าไมาอาอ่ออกมันต้องไปสังเกตตลอดเวลา เกิดมากพักกรรมาฐานที่นันมุ่งต่อต่อทำจริงและรู้วิธีการดําเนินมาแล้วจากครูอาจารย์ทั้งหลายท่านนอกจากจะรักอยู่ตลอเวลาเรื่องอาหารท่านจะไม่ฉันให้อื่นเนี่ยลดลงลดลงถึงจะฉังมากก็มีส่วนลดอยู่ตลอดแล้วจากนั้นก็ลดลงไปเรื่อย <c oughs> ทดสอบตลอด เวลาภาวนาเป็นยังไงยังไงนี่ยผู้ปฏิบัติต้องสังเกตเพราอาหารมี่สาคัญมากนะพอไปหล่อเลี้ยงร่างกายร่างกายมีกําลังแล้วก็ทับจิตใจสติบัญญาก้าวไม่ออกเรียกว่าความเทียมก้าวไม่ออกอันนี้ทับเนี่ยตัวสําคัญก็คือว่าเวลาค้าตัญหาจะเกิดจากตัวนี้ตัวนี้แล้วการส่งเสริม ไม่ได้เกิดเพื่อเป็นทางวัยวานะมันยิ่งแยบในจิตก็รู้แล้วก็เราจะฆ่ามันอยู่นี่มันแสดงขึ้นมา,มากน้อยก็ถือว่าเป็นคริสต์ไตนั่นเพราะฉะนั้นจึงต้องบังคับบัญชากันด้วยวิธีการกต่างๆเพืจะฝึกอบรมตัวเองให้ดีให้ทําเหนืออยู่ตลอดเหนือตลอดให้ให้อาหารเหนือไม่ได้น,ะนี่เราอันนี้ก็กยวกว่าเราเอามาหลังโชคชนแล้วอืม เพราะว่าบรรดาพระทั้งหลายนี่ที่เราที่มาอยู่กับเรามักจะไปห่างนีซสม,มากนะนี่แหละจิตนิสัยของคนเรามันจะมาอยู่ที่นี่อยู่ร่างกายเกี่ยวก็เรื่องอาหารถ้าท,าทั้งจึงมักจะปวดอาหารอยู่เสม,มอแม้จะมาฉันก็ไม่ให้พอ,อพอพอนาสะด,ดวกแล้วเก้าเก้าวก้าที่จะให้ฉันในั้ำตาลรู้สึกจะไม่ค่อยเหนุนเราสำหรับวัานนี้นะให้ ฉันแบบธรรมดาสมายยัยรู้สึกก็ไม,ม่มีรถอยู่ตลอดตลอดไม่มากก็น้อย <c oughs> แต่เพราะอันนี้มันรู้ในทางคาวนามื่เราสอนเพื่อนเราไม่จะบอกว่าเป็นคําสั่งไม่จะบอกว่าเป็นคําสอนบอกว่าเป็นคําบอกเล่าเรื่องราวธรรมดาเราว่าไหเพราะนี้ท่านก็มัแสดงไว้ในทุดงทุศสามแต่มีอยู่ในพระิขาก็เป็น เป็นความถูกก้าวโดยทมเหมือนกันอันนี้แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดนิสัยอยู่ด้วยบางคนอดอาหารฝอดอาหารดีบางคนอดนอนดีบางคนดยู่ในทุดลงข้อใดข้อหนึ่งดีดีวอย่างนันทีนี้ไอ้ส่วนอา,อ,อาหารนีรู้สึกจะถูกมากนะเ <c oughs> ท่าที่นั่งอันนี้ไม่มีในชุดลงชุดสาม แต่มีอยู่ในบุคกขาเนี่ยอย่างนั้นก็ทำพุทธเจ้า,าเดียวกันใช่ไหมจะมีอยู่ที่ไหนก็คือทำนั่นเองเนี่ยอย่าเวลาเราสอนมูเพื่อนบอกว่าอันนี้ให้สังเกตการปฏิบัติของตัวเองกางรภาวนาต้องสังเกตสิ่งเกี่ยวข้องเฉพาะอย่างยิ่งการโกการฉันเป็นสําคาัและการนอนนี่อันนึงอันดับที่สองคือการนอนถ้าร้อนมากครับนั่น นอนน้อยนอนน้อยแต่ไม่ถ uh, ึงกับว่ามันถ้านอนน้อยด้วยการอดอาหารไปพร้อมกันน right ี้คือมันเป็นไปด้วยกันนะที่อดอาหารไปตั้งสองสามวันขึ้นไปแล้วนะความง่วงเหงาหนอนถึงสามวันแล้วความเหงานอนอยากจะพูดว่าไม่มีนะจะอยู่ตลอดรุ่งก็ได้นั่งเชี่ยงกลงเลยสติดีตลอดความง่วงเหงาไม่มารบกวน รัดชันมากความง่วงเหงามากนอนมากขี้เกียจมากหนี้มิจะมากมากด้วยกันทางที่เหลืออยู่นั้นหมดนี่แล้วก็สอนหเพื่อนจะยูนิสัยของใครเป็นไงก็ให้สังเกตุนิสัยตัวเองเป็น่างที่ว่าอบน,น,นอน่ออาหารหรือนอนน้อยนอนมากเป็นไงให้สังเกตดูเอาความเพียรเป็นบาดฐานไว้เสมอเลยว่าอะไรมากระทบความเพื่อนความเพียรเพื่อความเสียหายอย่า ให้ตัดออกตัดออกสำหรับเราเองเราท้งอาหารอดาอาหารนี่ถูกความเพียงของเรานี่ถูกถูกอย่างตัางๆไม่สงสัยนี้การภาวนาทางอาหารนี่ดีมากเราสําหรับเราเองอดนอนนี่ไม่ต้องอดแหละถ้าลงได้อดอาหารแล้วไม่ต้องฝึกในการอดนอนวันแล้ว พอเราฉันแล้วกลางคืนมันก็ต้งงองมีง่วงธรรมดาพอวันที่สองมาลดลงวันที่สามหายไปเลยอันที่สี่ที่ห้ามันต้องพูดนอนนี่รู้สึกจะไม่เลยสองสบงทั้งทั้งที่เราร่างกายหนุ่มน้อยอยู่นะนอนธรรมดาต้องหลายสบงต้องสี่ห้าสบงพอดีวันนึงอันนี้มันนอนพออดอาหารแล้วนอนอย่างมากรูมันไม่เลยสองสมงเพราะมันพอของมันเองนะพอเองพอ,องนี่การการนอน คือไม่ง่วงกับการอดอาหารเข้ากันได้สนิทแล้วก็สอนหมู่เพื่อนอืมเรื่องอดอาหารนี่ตีทุกขั้นนะไม่มีที่ต้องตีได้เวลาล้มลุกคคานอดอาหารดีมากตีกันอย่างหนักเลยล้มลุกคานสติสตังไม่มีต้องอดอาหารสติปรากฏขึ้นมานั่นนี่แหละจากนั้นพอได้หลักแล้เจนอดอาหารมากเท่าไรถ้าพูดถึงเรื่องสมาธินี่กันแน่เลยนั่น เพราะมันละเอียดหิดละเอียดธาตุละเอียดหิดละเอียดอ๋อทางด้านปัญญายิ่งคล่องตัวนี่เรียกว่าไม่มีเสียการอดอาหารไม่มีเสียแต่อันนี้เป็นเรื่องของเจ้าของเจ้าพรอ,อ,อ่อนเมาเองในทำขั้นใดกับความเพียรขั้นใดกับอาหารเหล่านี้จะประกอบกันพอประมาณก็ต้องเป็นผู้สังเกตเองแต่รวมแล้วเรียกว่าอดอาหารนี่ถูกทุกขั้นสําหรับนิสัยของผู้ที่ถูกนะอย่างอย่างเรานี่พูดยันตัวได้เลย ไม่มีที่ต้องติถ้าลงว่า,าอดอาหารแนี่ความเพียรดีทุกขั้นสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีแต่บางขั้นปัญญา,เ,าเราจะอดมากๆจริงจริงไม่ก็ไม่เหมาะเนี่ยเราก็รู้เองนะเพราะปัญญานี่เป็นข้าวเป็นขั้นที่ก้าวเดินอยู่ตลอดเวลาแล้วเป็นแต่เพียงว่าเราผ่อนให้มันเล็กน้อยผ่อนมากกว่าน,นั้นไม่ได้เพราะปัญญามันพุ่งของมันอยู่แล้วแล้วก็ไปเรื่อยเรื่อย นี่เราสังเกตอย่างนี้ที่นักความเพียรนักประกอบความเพียรต้องสังเกตไม่สังเกตไม่ได้นะเนี่ยสติกับปัญญาจึงบอกแล้วว่ายันตลอดนะแทกอันนี้ไม่ได้สติเป็นพื้นฐานปัญญาก้าวเดินเป็นระยะระยะระยะสติต้องเป็นพื้นฐานอเวลามันมันตั้งมันต้องมันตั้งมันล่มก็ต้องพื้นผืนพื้นฐานด้วยการตั้งถ้ามันเป็นสติปัญญาจึงมันแล้ไไม่ตั้งมมันก็ไปมีปการปฏิบัติจึงลําบากอยู่ที่ ความสังเกตถ้าไม่สังเกตไม่ได้ผลเท่าที่ควรถ้าสังเกตแล้วจะเป็นความเหมาะสมต่อไปประกอบกับฟังเสียงครูวาาจรย์ให้ดีที่ท่านเนี่ยยังไงยังไงห้อยจับจับเอาไว้จับเอาไว้แล้วปฏิบัติตามนั้นตามนั้นเราจะมีความพาสุขโลกเย็นไปโดยลําดับนะ